เด็กน้อยข้าดีใจด้วย เจ้าใช้เวลาเพียงแค่สามเดือน ก็บรรลุเขตแดนขั้นเทวะที่สามได้ แม้ว่าเจ้าจะใช้ของวิเศษ แต่มันก็เกินความคาดหมายของข้า ขอบคุณผู้อาวุโส ข้าคิดว่าเจ้าจะใช้เวลาสักหกเดือน แต่เจ้าใช้เวลาเพียงเท่านี้ เจ้านั้นมีพรสวรรค์ไม่น้อย ท่านผู้อาวุโสได้รับข่าวจากฮาหลีบ้างหรือไม่ ก่อนหน้านี้หลิงซูฟงได้นำสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบมาให้ข้าแล้ว แต่เหมือนว่าจะขาดมังกรเต่าวิญญาณ เขากล่าวว่าฮาหลีไปยังดวงดาวแห่งโอสถเพื่อนำมันกลับมา คงใช้เวลาอีกสักหนึ่งถึงสองเดือน อืม ข้าจะไปดูอาการของนายหญิงเสียหน่อย อาจเป็นเพราะไขกระดูกหิมะน้ำแข็งทำให้ในจิตใจของข้าไร้ซึ่งความหวั่นไหวเมื่อทำสิ่งเหล่านี้ หลังจากที่ช่วยเหลือนางสำเร็จข้าต้องตัดสัมพันธ์เหล่านี้กับนางทันที ความรู้สึกข้ากับนางเกิดขึ้นเพราะโซ่ผนึกวิญญาณ แต่แตกต่างจากความรู้สึกที่ข้ามีให้กับศิษย์พี่ตัวน้อย และซูเหยียน หากก็คงมิต่างกันเมื่อโซ่ผนึกวิญญาณถูกปลด นางก็คงต้องการสังหารข้าในทันทีเพื่อปกปิดความลับของนาง หนึ่งเดือนต่อมา ปรมาจารย์วัตถุดิบมาส่งตามกำหนดแล้วขอรับ อืม เสร็จแล้วก็ออกไปได้ ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้ว เหลือแต่ต้องลงมือทำเท่านั้น หลังจากที่ผ่านมาหนึ่งเดือนเขตแดนเทวะขั้นที่สามของหยางไข่ก็เริ่มเสถียรแม้ในอนาคตจะสามารถใช้ที่แห่งนี้ทำให้พลังเสถียรได้มากกว่า แต่ดูเหมือนว่าหยางไข่กำลังเก็บธงทั้งเจ็ด มาแล้ว รับแหวนมิตินี้ไป วัตถุดิบทั้งหมดอยู่ในนั้น ทั้งหมดที่เขาเตรียมไว้ให้ข้ามีอยู่สองพันส่วน ทุกอย่างล้วนแต่เป็นวัตถุดิบราชาเทวะทั้งหมด เอาละเอาละข้าอยากเห็นแล้วว่าเจ้าจะปรุงโอสถเมฆาที่กำเนิดโอสถเช่นไร ผู้อาวุโสอย่าลืมสิ่งใดพนันไว้เสียล่ะ ไม่ต้องห่วงข้าเป็นคนรักษาสัจจะ เจ้าต่างหากเตรียมใจไว้แล้วหรือยังที่จะรับใช้ข้าไปตลอดชีวิต คอยดูเถอะ ผู้อาวุโสคงไม่ว่าหากข้าใช้เตาปรุงโอสถของท่าน เพียงแค่เจ้าสรรสร้างสิ่งที่เจ้ากล่าวออกมาได้ แค่นั้นก็เพียงพอ ต่อให้เจ้าทำลายห้องนั้น และเตาทั้งหมดก็มิเป็นไร หากเขาปรุงโอสถที่กำเนิดเมฆาโอสถออกมาได้จริง ข้าก็สามารถเรียนรู้กับเขาได้ แม้ว่าต้องเสียหยดวาลีสุริยาหยินไปครึ่งหนึ่งก็คุ้ม ฮ่าฮ่า ถึงแม้เขาไม่สามารถทำได้ เขาก็จะต้องกลายเป็นทาสของข้าไปตลอดชีวิต ณ ห้องปรุงโอสถ ข้าขอใช้เตานี้ เจ้าเด็กน้อยสายตาไม่เลว เตาปรุงโอสถนี้เป็นเตาปรุงโอสถที่ข้าหวงแหนมากที่สุด ไม่เลวไม่เลว แต่ว่าวัตถุดิบสองพันส่วนนั้นหมายความว่าข้าต้องปรุงโอสถแบบเดียวกันสองพันครั้ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดต้องใช้เวลายาวนานพอสมควร จิตใจที่นิ่งขรึมคงสามารถถูกทำลายด้วยการปรุงโอสถอย่างต่อเนื่อง หากเกิดเหตุการณ์นั้น อย่าหวังว่าจะปรุงต่อไปเลย ไม่ว่ายังไงก็ไม่สำเร็จ เฮ้เฮ้ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน หา นี่มัน